ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ mod ที่มีชื่อว่า Crash Landing นะครับ เป็น Hardcore Quest Mod Pack นั่นเองนะครับ ถ้าเสียงมันแปลกๆไปคือผมเปลี่ยนไมค์นะครับ เดิมทีผมใช้ไมค์ตั้งโต๊ะนะ และตอนนี้ผมมาใช้ไมค์ของหูฟังนะครับ Audio Technica นะครับ หูฟังชั้นนำจากญี่ปุ่นนะครับ มีขายตามร้านหูฟังชั้นนำทั่วไป แล้วก็ ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปด้วยนะครับผม ขายของนิดนึง โอเค เสียงแปลกไปไม่เป็นไรครับ แต่สิ่งที่แปลกมาเพิ่มเติมก็คือนี่ครับผม ผมสามารถทำ wheat แบบ วานิลาได้แล้วนะครับผม seed ไอตัว wheat แบบปกติเนี่ย เดิมทีผมต้องเอานี่ใช่ไหมเนี่ยไอตัวข้าวตรงเนี้ยมาทำเป็นขนมปัง ต่อไปนี้ผมไม่ต้องใช้ไอ้ข้าวนี้มาทำขนมปังอีกต่อไป เพราะผมมี wheat นั่นเองนะครับผมได้มาแล้วนะครับ ฟังดีๆนะ มัน wheat นะครับ มันไม่ใช่ wheat นะครับ อันนี้เป็น wheat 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 นะครับ ความสามารถของ wheat ในน้องๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือการทำขนมปังนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะทำขนมปังเนี่ย ผมจะต้องเอาข้าวเนี่ยมาบดเป็นแป้ง แป้งผสมน้ำบ้าบอคอแตกอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะได้เป็นแป้งขนมปังแล้วไปเผาอีกทีนึง ถึงจะได้เป็นขนมปัง แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว นี่เลย มาถึงผมก็คราฟอย่างนี้เลย ได้ขนมปังมาเรียบร้อยครับ ใส่แยม ปัญหาคือผมเหมือนจะยังไม่ได้ทำแยมแฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำไอ้ขนมปังสุด love ของผมก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เรามาดู quest กันต่อนะครับ จากคราวก่อนเนาะ ผมพยายามจะทำพวกอันนี้ใช่ไหมก็ ผมรู้สึกว่าผมขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมติดปัญหาทางไฟฟ้านิดๆหน่อยๆนะฮะ สังเกตว่าไอตัวไอ packager ตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับ ผม auto packager เนื่องจากว่าไฟฟ้าไม่เพียงพอนะครับ ตัว Survivalist Generator เนี่ย มันไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงไฟให้กับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ผมเลยมองว่าผมอาจจะต้องทำอุปกรณ์ที่มันให้ไฟเยอะกว่าเดิมนะครับ ซึ่งพอดีเลยมันมี quest นี่ตัวไดนาโมนะครับ และไดนาโมเนี้ยบังเอิญว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้ทำไดนาโมอย่างเดียวนะ มันทำให้ทำ grinder มาด้วย grinder เนี่ยเอาไว้สำหรับฆ่ามอนแล้วก็ ให้ essence นะครับผม ซึ่งในนี้เขาให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ไฟพลังงานไฟฟ้าแบบเสถียรเสถียรเลยนะ ลองทำให้ Reactant Dynamo ดูนะครับผม คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะใช้ ไอ้ตัว Reactant Dynamo เนี่ย มันใช้ Essence กับ Gunpowder นะครับ ในการทำไฟฟ้าได้ ผมเข้าใจอย่างนี้นะ ผมเข้าใจอย่างนี้นะ ก็ เขาบอกว่าให้ลองทำห้องมืดนะครับ เป็นห้องมืดสำหรับให้มอนเกิดนะครับ แล้วก็ต่อตัว glider เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อไปต่อท่อเข้ามา ต่อท่อจากของที่ drop นะครับ มาเข้าตัว Reactant Dynamo อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะได้ของดีเนาะ โอเค แต่ว่าก่อนที่ผมจะทำอันเนี้ย ไอตัว Reactant Dynamo เนี่ย มันไม่ธรรมดา <laughs> ด้วยความที่ว่ามันเป็นของโหดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ใช้ทำมันมันก็จะโหดตามด้วย นั่นก็คือตัว PRC LX 100 Logic Expansion Card นะฮะ อ้อ ก็ไม่ยากนี่หว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีอีก quest หนึ่งครับ ที่ผมดูแล้วมันอาจจะไม่ยากเหมือนกัน แล้วก็ให้ของดีด้วยก็คือให้การ์ดมาเลยนะฮะ แล้วก็อินวากับพลาสติกนิดหน่อย ตัว Precision Sledgehammer เนี่ย เขาบอกว่ามันทำจากพลาสติกมั้งนะผมจำไม่ผิด แล้วก็อัปเกรด tin ซึ่งมันน่าจะทำง่าย ผมจะลองทำดูแล้วกัน ผมคุ้นว่าผมน่าจะมีพลาสติกอยู่ เพราะว่าไอตัว hammer ตัวเนี้ยมันใช้พลาสติกทำนะ Sledgehammer อยู่ไหนวะ ผมก็สะกด sledge ไม่ค่อยได้ด้วย ก็เปิดดูใน quest สิปะโถง่ายๆ Precision Sledgehammer ก็เอา Precision มาเขียนก็เป็นอันจบป่ะ นี่ไงนะครับ พลาสติกชีต3อันใช้ทำค้อนได้ <laughs> ประหลาดแท้ โอเค อย่างนี้ป่ะ ใช่ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่าอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดของ mod ที่มีชื่อว่า My Factory Reloaded นะครับ ก็ใช้ตัว tin กับพลาสติกสีอะไรก็ได้กับ redstone กับ gold nugget นะครับผม พลาสติกสีอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ผมมีอันนี้อยู่ 3 อันไง ก็น่าจะพอได้มั้ง แล้วก็ tin กับ gold nugget แล้วก็ redstone ใช่ไหม redstone ผมมีอยู่นิดหน่อยนะครับ ใช้งานได้นะฮะ แล้วก็เอา gold นี่แหละมากึบกึบ tin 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 อันนี้โอเค หาไม่เจอ จำสีแร่ไม่ได้ สีมันเยอะเกิน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช้พลาสติกอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อ ใช้พลาสติกอย่างนั้นก็น่าจะดีกว่า แต่เผอิญว่าผมมีไม่ครบหรือเปล่า ตัวนี้มันทำมาจากอะไรนะ ทำมาจากยาง อ๋อ อะไรที่มันทำง่ายก็เอามาทำก่อนครับ อะไรที่มันทำยากๆก็เก็บเอาไว้ก่อน จริงๆ เดี๋ยวของมันจะหมด charcoal ตรงนี้ก็ใส่ไปได้ไหมเนี่ย นี่แน่ มาสิ นี่ไง3อันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำซะ นี่ tin อันนี้อยู่นี่นะครับ 2 3 1 3 1 2เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค สีมันจางมากเลยผมมองไม่ค่อยเห็น เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวกาดมานะฮะ ทำง่ายจริง โอ้ อันนี้ดีมากเลย อันนี้ใช้พวกปลูกผักทั้งหลายนะครับ Fruit Picker Planter Harvester Using what you get Auto Spawner เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย ใช้ได้ โหพวกนี้ใช้ได้อยู่ quest พวกนี้ดีมากเลยครับ แต่ว่า Pulverizer จริงๆมันก็สำคัญมากเลยนะ ผมก็อยากจะทำนะ แต่ว่าไฟฟ้าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดครับ ทำตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ ตัว Grinder ใช่ไหม Grinder นี่มันทำยังไงวะ ผมก็ไม่เคยเปิดดูเหมือนกันนะ Grinder อย่างนี้เหรอ Grinder ครับ Invar Source Tin Gear Plastic Sheet แล้วก็หนังสือ2เล่ม ผมมีหนังสืออยู่แล้วปะ ผมน่าจะเอาหนังสือมาจากไอ้เมืองนู้นเยอะอยู่นะ นี่ไง plastic sheet แล้วก็รอพลาสติกมันใช้ทำ plastic sheet ป่ะนะ ทำมาจากอะไรลูก ฮะ โอ้โห พลาสติก4แผ่นครับรวมกัน โอเค ผมมีสีน้ำเงินเยอะ เอาสีน้ำเงินมาทำก่อนละกันเนาะ ฮะ ใส่ตรงนี้ว่าเป็น พลาส จากนั้นก็โยนเมล็ดลงไป พร้อมครั้งใส่เชื้อเพลิงนิดนึงนะครับผม แล้วก็รอ ในระหว่างนี้เรายังจะต้องทำตัว อินวาซอส ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ แบบนี้ครับ เรามีอินวาอยู่แล้วนี่นะ หนึ่งอัน โอ้โห tin gear tin gear ใช้ tin กับเหล็กนะครับ tin มีอยู่แล้วนี่หว่า 2อันปะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เหล็ก นี่เนี่ย โอ้ผมมี copper กับ tin อยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ เอาไปเข้าเตาซะเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ Machine Frame Uzi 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 นี่ Machine Frame นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไดนาโมมันใช้ Machine Frame ด้วยไหมอะ ผมมี Machine Frame อยู่1อันน่ะ อ๋อไม่ใช้ โอ้รอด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  <laughs> โอเค มันใช้ของไม่ซ้ำกัน นี่เป็นอะไรที่ดีมาก เหมือน quest มันวางแผนเอาไว้แล้วว่าให้เราต้องทำนะครับ tin recipe เหรอ recipe coil อันนี้ conduct coil recipe coil มันทำมาจากอะไรนะ ทองกับ นี่ปะ นี่ครับ recipe coil ครบยังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม plastic sheet เดี๋ยว plastic sheet ยังไม่ได้ นี่เลยครับ ค่อยๆแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องรีบเอาออกมาทั้งหมด อุ้ย มืดพอดีเลย แวบไปนอนก่อนได้ไหม แป๊บหนึ่ง เอาละครับ ช่วงเวลาที่เรารอคอยนะฮะ Facebook เด้งพอดีกับตอนที่ผมทำ quest ได้ Grinder ได้มาแล้วนะครับ เหลือ Reactant Dynamo ซึ่งน่าจะไม่ยากมากมั้งนะ กินขนมปังเพื่อความโชคดีนะครับ Reactant Dynamo วิธีการทำนั่นก็คือ นี่เลยครับ Alloy Tinker Alloy ต้องใช้ Bronze นะครับ ซึ่งผมว่าผมน่าจะมี Bronze อยู่เยอะ เพราะผม <laughs> ไปผสมมั่วกับอะไรสักอย่างหนึ่งมันเกิดเป็นบรอนซ์ออกมาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีเหล็กตรงกลางเนาะ เรียบร้อยมา1อันนะครับ จากนั้นก็บรอนซ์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 แล้วก็ transmission coil เหรอ silver กับ redstone นะครับ silver ผมก็มีเตรียมเอาไว้อยู่แล้วครับ อันเดียวปะถ้าจะไม่ผิด นี่ครับ P อะไรเนี่ย PRC X 100มันไม่ยอมมาโอเค นี่แหละ แล้วก็ เน่ได้แล้วนะครับ Reactant Dynamo ดูสิ หน้าต่างมัน Information Generate Redstone Flux using Alchemical Reaction Solid Reaction Tutorial Config โอเค เหมือนเขาบอกว่าใช้ gunpowder กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ผมว่าผมต้องลองทำห้องมืดก่อนดีกว่า แล้ววิธีการทำห้องมืดที่ง่ายๆอย่างนั้นหรือ นั่นก็คือ ผมมีหินปะ <laughs> มักง่ายมาก เพียบครับ เพียบเลยนะฮะหิน ตรงนี้ โอ้โห แล้วมีความรู้สึกว่า grinder ช่วงแรกนี่มันต้อง มีนี้ด้วยอ่ะ มีน้ำมีอะไรด้วยนะครับ ก็ติดมันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วผมก็น่าจะมีตัวนี้อยู่ นี่ไง redstone ครับ จ่ายไฟให้มันไปนิดนึง ทำอะไรผมไหม มันไม่ทำ แต่ว่ามันเคลื่อนไหวอยู่นะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำห้องมืดครับ ทำห้องมืดโง่ๆหนึ่งอันก่อน แล้วมันจะดูดของออกมาไหม ผมสงสัยจังเลย หรือว่ามันจะ drop ยังไงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน เอ๊ะเลย มันน่าจะต้องมี hopper ปะ มีแฟนปะ มีพัดลมปะ สมัยก่อนมันจะมีตัว mod พัดลมใช่ไหม แต่อันนี้เหมือนจะไม่มีปะ ไม่มีครับ พัดลมไม่มีครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น hopper ล่ะ ไอ้ผมอะไรเขียน ผมเขียน hopper อะไรเนี่ย นี่ครับ vacuum hopper ครับ obsidian hopper แล้วก็ ender pearl ครับ เพื่อความชัวร์ครับ ผมเอามาใช้งานก่อนดีกว่า แล้วผมน่าจะมี obsidian เหลืออยู่ จริงปะเนี่ย นี่ไง โอเค แล้วก็ ender pearl น่าจะเป็นสิ่งที่ผมอาจจะไม่มี เฮ้ย พูดเป็นเล่น เฮ้ย ไปไปมามันจะไม่มีจริงแล้วเนี่ย ไม่มีจริงด้วยเว้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค โอเค ผมอาจจะต้องเข้ากลางคืนเพื่อตามหา hopper หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ในระหว่างนี้เราทำอันนี้ก่อนละกันเนาะ ห้องมืดโง่ๆนะครับ ทำความสูงสัก3ชั้นเลยก็น่าจะดีนะ อย่างนี้ดีไหม แล้วก็เอาอันนี้ออกไปก่อนนะครับ ไฟฟ้ามันจะหายไปด้วยเลยไหมเนี่ย ไม่หายนะครับ โอเค นี่ ไว้นี่ ห้องกว้างสักเท่าไหร่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ผมก็ขี้เกียจจะทำเยอะมากๆด้วย Building Ward มันไม่มีไง มีป่าวะ เกิดเปิดไปมีนี่จบเลยนะ ND ป่ะ มีครับ แต่ว่ามันต้องใช้ Unstable Ingot ใครเคยเล่น Unstable Ingot จะรู้ว่าไอ้มอดนี้มันโหดร้ายมาก Extra Util Extra Util มันระเบิดได้ไงถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็จะมีตัวดินนี่ Curse ดินนะครับ ได้มาจากอะไรผมสงสัยจังเลย Active Sigil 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 อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ไง ปัญหาคือผมยังไม่ได้อันนี้ ไม่รู้ว่าไปหามาจากไหนด้วยนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ และไอ้ดินประหลาดนั้นผมก็อยากได้นะ ดินเนี้ย เคิร์ส แต่มันน่าจะต้องเสกแบบใช้คาถาอัญเชิญระเบิดตุ้มตามมานั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วอะ พอแค่นี้ก่อนไหม <laughs> อีกสักหน่อยนึงก็ได้อะ เอานี่แล้วกัน ด้วยพลังแห่งความขี้เกียจ มาครับ เราก็ทำโง่ๆง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกัน ฝั่งนี้มันจะทำให้เสมอกันดีไหม ทำไปเถอะ <laughs> อย่าไปคิดเยอะ แล้วก็หวังว่ารัศมีของอุปกรณ์มันจะสามารถ หมายถึงอุปกรณ์ตัว glider นะ มันจะสามารถ มาถึงจุดที่ผมวางตรงนี้ได้นะครับ หมายถึงว่า monster เกิดตรงเนี้ย glider อยู่นู่นน่ะ มันจะใช้งานได้หรือเปล่า แล้วก็ผมต้องตามหา Ender Pearl ใช่ไหม โอ้ย กลัวตายมากเลย น้องๆแฟนเก่าที่อะไรนะ จำได้ว่าเมื่อคราวก่อนที่ผมเล่นน่ะ โอ้โห ตายเพราะ Enderman เซ็งมากนะครับ แล้วตาย2ครั้งติดเลยด้วย เพราะวิ่งไปเอาของหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เซ็งที่สุดนะครับผม โอเค ห้องก็จะมืดในบัดดลนะครับ ปัญหาคือมอนจะเกิดไหม และผมสงสัยว่า เฮ้ย ห้องมืดแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ผมจำไม่ได้ว่า ผมจะต้องต่ออะไรออกมาบ้าง อาทิเช่น ต่อจากด้านล่างได้ไหม แล้วก็ อันนี้มาตรงนี้เลย จะได้ไหม มันทำไมมันดูแปลกๆ ทำไมทิศทางการต่อเข้ามันดูแปลกๆวะ มันใช้น้ำป่ะ เนี่ยมันเป็น MB เนี่ย มิลลิบักเก็ตเนี่ย ผมเทน้ำเข้าไปเลยได้ไหม ไม่รู้ครับ เรากำลังเข้าสู่พิธีการมั่วนะฮะ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เราจะเริ่มมั่วกันแล้วครับวันนี้ครับ ขั้นแรกครับ monster ข้างในมันต้องเกิดก่อนครับ ลองเดินถอยออกมาครับ ผมก็ไม่ได้ต่อสายอะไรทั้งนั้นครับ น่าจะมี fluid duct อยู่ปะ อุ้ยร่วง ผมน่าจะมี fluid duct อยู่แถวๆนี้นะ ไม่มีจริงเหรอ พวก หมดได้ไง fluid นะ fluid duct ครับผม ก็ใช้เป็นตัว copper กับ lead น่าจะมีอยู่ที่ในเครื่องเตา Tinker Construct นะจ๊ะ เอาล่ะ ผมเดินมาห่าง คือผมที่พูดไปด้วยแล้วก็อะไรนะ พูดไปด้วยมั่วๆไปด้วยเนี่ยคือผมตั้งใจว่า มันจะต้องมีมอนเกิด นี่ไงเสียงมอนมันมาละ ปัญหาคือ ผม ปาติโท อย่างนี้ครับ ที่พูดมั่วๆไปด้วยเนี่ย คือผมจงใจให้รอมอนมันเกิดนะครับ ว่าไงวะพวก โอ้โอมี essence มาแล้ว โอ้โอมีของออกมาด้วย โอ้โอน้ำมันก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมือง นักเรียนตีกันไม่พอยังถูกแฟนทิ้งภาษาเสีย ขานี้ออกไงเนี่ย นาย มันออกมาไหม เฮ้ยมันออกไปแล้ว เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว เฮ้ยมีของด้วย เฮ้ย สุดยอดไปเลย เฮ้ยสุดยอดไปเลยนายจ้าโอ้ไฟฟ้ามาแล้ว <laughs> ดีใจเหมือนจะเป็นบ้า โอเค เฮ้ยเขาให้เยอะมากเลยเนี่ย เฮ้ย แม่โจ้ไม่เห็นไฟเข้าเลยวะ เข้ามาสิ เข้ามาดี เข้ามาเซ่ ทำไงวะเนี่ย หรือว่ามันต้องออกทางด้านบนอย่างเดียวครับ เฮ้พวก อ่ะเข้าแล้วครับ เรียบร้อยครับ เราได้อุปกรณ์ในการผลิตไฟแล้วนะฮะ ปัญหาคือพรรคพวก ไม่ทำงานครับ เนื่องจากพรรคพวกไม่มีไฟใช้นะครับ พรรคพวกผลิตไฟ <laughs> ผลิตของในการทำไฟมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขอนอนก่อนนะฮะ ไม่งั้น monster มันจะเกิดเยอะเกินไปนะครับ แล้วผมก็จะต้องเอานี่ครับ ตัวสายไฟที่มีชื่อว่า redstone นะฮะ redstone นะครับ เอามาต่อเข้าอย่างนี้ ได้ไหม มันเข้าปะ เข้าแล้วครับ มาแล้วครับ มาในทิศทางนี้แทนนะฮะ Energy มาครับ แต่ยังไม่ทำงานครับ ขาออกของสิ่งของอยู่ตรงไหน <laughs> เอาออกไปก่อนดิ นี่มีของออกมาด้วยครับ เดี๋ยวหันไปทางนู้น นี่ครับ ผมต้องเอาของออก อย่างแรกคือผมต้องเอาของออก ผมต้องเอา redstone ผมต้องเอาสัญญาณไฟฟ้าเข้า แล้วมันไม่ได้ด้วยอ่ะ ต้องดีไซน์ อ๋อ อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า นี่ทำงี้ครับ ทำงี้ครับ แล้วก็ ติดตัวนี้ตรงนี้ แล้วก็ต่อไฟออกนะฮะ นี่น้ำก็จะไหลออกมาทางนี้ครับ เอานี่ gunpowder ใส่ลงไปนะครับ สุดยอดไปเลย แล้วก็ต่ออันนี้เข้าตรงนี้ ได้ไหม ได้สิปะโถ แล้วทีนี้ item มันจะออกทางฝั่งเนี้ย item เหรอ item เหรอ item ผมติดตรงนี้ แล้วก็กลับทิศทางมัน และน่าจะต้องติด servo สัก2ตัวปะ ติดตรงนี้1นะครับ ติดตรงนี้อีก1ฮัลโหล อึฟ อึฟ ตรงนี้เป็น blacklist ไม่เอา แล้วก็ ignore สัญญาณ redstone ไป แล้วก็ ให้มาเข้าตรงนี้ แล้วข้างๆอ่ะคิดว่าน่าจะต้องมีกล่อง มีพอดี ฮึบ อันนี้ blacklist ตัว gunpowder ได้ไหม หยิบมาเป็นตัวอย่างหนึ่งอันก่อน ฮัลโหล ของเต็มอ่ะ นี่นี่นี่ โอเค blacklist gunpowder ไว้ครับ ส่วนอันนี้ whitelist gunpowder แล้ว gunpowder ก็จะวิ่งเข้าทางนี้อย่างเดียวครับ ลองเช็คดูนะ เดี๋ยวผมจะลองถอยออกมาดูกัน ต่อแต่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  monster เอ๋ยจงเกิด เหมือนมีเวทมนต์ แล้วปัญหาคือผมก็ต้องทำไอ้สายไฟเนี่ยระโยงระยางข้ามมา หรือจริงๆผมสร้างฐานแถวนี้ดีไหม ก็ไม่ดีอ่ะ ถ้าเกิดว่าสร้างฐานใกล้ไป monster มันก็จะไม่เกิดปะ ใช่ไหม ลักษณะเหมือนยังไม่มีอะไรทำงานเลยครับ ผมอาจจะอยู่ใกล้เกินไป ใกล้เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป ให้ตายเถอะ เดี๋ยว monster มันเกิดช้า ฮัลโหล เอาหูแนบ พยายามเอาหูแนบ ฮัลโหล มีอะไรอยู่ด้านในไหม ก๊อกก๊อกก๊อก ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่ามันใช้งานได้แล้ว แล้วผมก็พอใจกับผลงานละ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน แล้วไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ อ้อ จบ quest ก่อนสิ รางวัลได้เป็น Mob Essence Gunpowder และ Conveyor Belt Conveyor Belt มันใช้สำหรับ อ๋อ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ